มหานคร นะครับ ตัวแทนของหน่วย หมายความว่า นักเรียนแดทั่วประเทศไทยจะกล่าวคำปฏิญาณต่อ สักขีพยานของพวกเรา นักเรียนแดทราบ นักเรียนแดทราบ ดีมากนะครับ หลังจาก มอบ
จังและต่อเนื่อง จึงได้สนับสนุนการผลิตครูตำรวจได้จัดทำโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดใน
คนแดณจุดนี้ ความเงียบเท่านั้นตอนคุณประพัฒน์นะครับ ผมขอนำเรียน ค้างไว้ค้างไว้ ดีมาก
ใฝ่หาความรู้
ดังๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องๆนักเรียนแด
เป็นที่น่าดีใจที่ทราบว่า 800,000 คนที่ได้รับการอบรมแล้วไม่มีประวัติที่กลับไปเสพยาเสพติดอีก นี่แหละค่ะเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ตรงกับวัตถุประสงค์ของคณะกรรมการในการจัดงานและของรัฐบาลที่เราอยากเห็นปัญหายาเสพติดนั้น เป็นปัญหาของชาติและเป็นวาระของชาติที่เราต้องการร่วมกันในการที่จะแก้ปัญหา แล้วก็ดูแลการภัยคุกคามต่างๆไม่เกิดขึ้นกับลูกหลานและเยาวชนของเราต่อไป
เราขอปฏิญาณว่า